วันนี้มาแนวแบบ มาแนวแบบเป็นเหรียญแรกเลย ที่เพื่อนๆจะได้ที่ได้อ่าที่ผมเอามาลงดีกว่า อ่าเป็นสายสมเด็จพระสังฆราชนะครับเพื่อนๆนี่คือสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ผมพระญาณสังวรนะครับ สกลสังฆบรินายกนะครับ ผมอ่า พระสังฆราชที่สิบเก้านะครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับนี่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้พิเศษเลย พิเศษเลยเป็นพิมพ์หยดน้ำนิยม และที่สำคัญเป็นเนื้อเงินนะครับ อ่าเป็นเนื้อเงิน ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเห็นเคยเห็นเหรียญรุ่นนี้ แต่จะเป็นอ่า กระไหลทอง ที่เจอเยอะซะส่วนมาก แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินผมรับประกันว่าเจอน้อยมากจำนวนการสร้างน้อยนะครับ นี่คือเหรียญที่ได้รับความนิยมในสายคนที่เก็บเหรียญเอ่อพระสังฆราชนะครับเพื่อนๆ เป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นเส้น เห็นไหมครับ อ่าเป็นเส้นรัศมีนะครับ ด้านข้าง เหรียญเนื้อเงินนะครับ เพื่อนๆให้สังเกตนะครับ ลักษณะของเนื้อเงินโอ้โหเหรียญนี้นี่ เพื่อนๆดูตรงนี้นะ เป็นสันเลยนะรอยปั๊มนะโอ้โหเนื้อเงินนะครับ พื้นเหรียญนะครับ จะมีความเรียบตึงนะครับ เรียบตึงมีเส้นกระแสแรงปั๊ม เนื้อเงินเนี่ยเขาจะเป็นโลหะที่อ่อน นะครับ เป็นโลหะที่อ่อนไม่แข็งเวลากระแทกการปั๊มลงไปเนี่ยตุ้มลงไปนี่นะครับ มันจะมีเส้นรัศมีแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม เออนี่คือเอกลักษณ์ของเนื้อเงินนะ ก็ไม่ใช่ว่าเนื้ออื่นจะไม่มีนะ มีแต่น้อยนะครับ น้อยกว่าเนื้อเงิน เนื้อเงินนี่เขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ อ่าทุกเหรียญนะเพื่อนๆลองสังเกตดูได้นะครับนี่เห็นไหมเส้นเสี้ยนนะครับโอ้โหคมเส้นกระจายจากแรงปั๊ม ความคมชัดลึกมีมิติของเหรียญนี้นั้นอยู่ครบครับเพื่อนๆเหรียญนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ในช่วงช่วงก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆความนิยมชนิดแบบว่าเนื้อเงินเนี่ย การเช่าหานี่อยู่อยู่หลักพันกลางๆเลยนะอ่าอยู่หลักพันกลางๆนะเพื่อนๆนะ นี่จะมีโค้ดตรงนี้นะเพื่อนๆให้สังเกตให้ดีนะ ผมไม่ได้ ปกติจะไม่ได้ส่องให้ใครได้ชมนะ เห็นไหม นี่จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นี่ นี่อ่าคมแล้วชัดแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ อ่านี่จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะเพื่อนๆผมจะชี้ให้ดู เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะ จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆปั๊บ อ่าเห็นไหม อ่า เนี่ยจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับพลิกมาด้านข้างนะครับผม นี่ครับตัวตัดของเนื้อเงินนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัดละเอียดมาแล้วก็จะมาหยาบๆตรงปลายหน่อยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ทางด้านหน้าและด้านด้านซ้ายด้านขวาทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังอย่างที่ผมบอกเห็นไหม รัศมีด้านข้างเห็นไหมรอยกลึงรอยปั๊มรอยกระแทกเห็นไหมจะเป็นเส้นเสี้ยนเห็นไหม เออจะเป็นเส้นเสี้ยนละเอียดนะครับ ตามขอบตามอะไรเนี่ยลักษณะของเนื้อเงินเขาเห็นไหม จะมีเส้นกระแสแรงปั๊มเห็นไหมเอียงนิดนึงนี่จะแบบโอ้โหเป็นมิติเลยนะครับนี่ความคมลึกของตาสัญลักษณ์นะครับ อ่านี่นี่ตาตาประจำตัวพระองค์ท่านเลยนะครับนี่ ครับสวยคมชัดลึกนะครับเนื้อเงินรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเจอน้อยมากนะครับ พบเจอน้อยมากเนื้อเงินจัดได้ว่านิยมปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่แต่การเช่าหาจะลดลงเป็นเรื่องปกตินะครับตามกาลเวลาก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปคืน นะครับผมอ่าก็มีอาจจะมีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นการสะสมพระเครื่องเหรียญที่ระลึกนี่คือต้องใช้เวลานะครับเพื่อนๆใช้เวลานะครับ ใช้เวลาในการในการที่จะสร้าง มูลค่านะครับมันต้องใช้เวลานะครับผมอ่ะเหรียญนี้ก็จัดเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผม โหคือสวยเลยนะแนะนำเลยนะครับสะสมได้เลยครับเพื่อนๆ